ลองนึกภาพว่าคุณคือนารีหญิงสาววัย 28 ปี ที่อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ ประเทศไทย ทุกวันนารี ยืนอยู่หน้ากระจก มองผิวหน้าที่หมองคล้ำ แห้งกร้าน และรอยสิวที่ตามหลอกหลอนไม่ยอมหายไป เธอได้ลองใช้เครื่องสำอางราคาแพงทุกอย่าง ตั้งแต่ครีมบำรุงไปจนถึงมาส์กนำเข้า แต่ผิวของเธอก็ยังไม่ดีขึ้น เส้นผมของนารีก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันแห้งเสีย ชี้ฟู และร่วงง่าย จนทำให้เธอขาดความมั่นใจเมื่อต้องออกไปข้างนอกนารี เคยคิดว่าทำไมฉันดูแลตัวเองดีขนาดนี้ แต่ผิวและผมยังแย่อยู่ หรือฉันพลาดอะไรที่ง่ายๆ แต่ได้ผลจริงๆเรื่องราวของนารีคล้ายกับคุณหรือเปล่า คุณกำลังต่อสู้กับผิวแห้ง ผมอ่อนแอ หรือแค่อยากหาวิธีดูแลตัวเองแบบธรรมชาติ ประหยัดและได้ผลดี
วันนี้เราจะมาค้นพบความลับจากธรรมชาติ ผลไม้ที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยพลังอันน่าทึ่ง แตงโมรสหวาน ไม่ใช่แค่ของหวานที่อร่อย แต่แตงโมรสหวานยังเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้คุณมีผิวเนียนใส ผมเงางามและสุขภาพที่ยอดเยี่ยม คุณเคยคิดไหมว่าผลไม้ธรรมดาธรรมดาจะเปลี่ยนรูปลักษณ์และชีวิตของคุณได้ขนาดนี้ มาค้นหาคำตอบกันว่าทำไมแตงโมรสหวานถึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ใช้มันอย่างไร และเริ่มต้นได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณกินแตงโมรสหวานบ่อยแค่ไหน มาแชร์ในช่องคอมเมนต์กันนะ เราอยากรู้จริงๆ
แตงโมรสหวาน หรือที่เรียกว่าแตงเมลอน เป็นผลไม้เขตร้อนที่มีเปลือกลายเขียว เนื้อสีส้มหวานฉ่ำในประเทศไทย คุณสามารถพบแตงโมรสหวานได้ตามตลาดท้องถิ่นหรือซูเปอร์มาร์เก็ต มักจะถูกหั่นเป็นชิ้นพร้อมทานหรือขายทั้งลูก สิ่งที่ทำให้แตงโมรสหวานพิเศษไม่ใช่แค่รสชาติที่สดชื่น แต่เป็นสมบัติของสารอาหารที่ซ่อนอยู่ข้างใน แตงโมรสหวานเพียงชิ้นเดียวมีน้ำถึง 90% เส้นใยอาหาร วิตามิน A C B1 B5 B6 โพแทสเซียม เบต้าแคโรทีน และสารประกอบจากพืช ไฟโตเคมีคอล ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ แต่สิ่งใดที่ทำให้แตงโมรสหวานกลายเป็นวีรบุรุษสำหรับผิวและเส้นผมของคุณ
ลองนึกดูสิ ผิวแห้งกร้านหรือผมร่วงมักเกิดจากร่างกายขาดน้ำ ขาดสารอาหาร หรือถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระในสิ่งแวดล้อม แตงโมรสหวานแก้ปัญหาทั้งสามนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ปริมาณน้ำสูงช่วยให้ร่างกายและผิวชุ่มชื้น วิตามินและแร่ธาตุบำรุงเซลล์ ส่วนสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบต้าแคโรทีนปกป้องผิวจากความเสียหาย คุณรู้หรือไม่ว่า แค่แตงโมรสหวาน1ถ้วยต่อวันให้วิตามินเอเกือบ 100% ที่ร่างกายต้องการ ช่วยให้ผิวคุณเนียนใสและผมแข็งแรงขึ้น คุณพร้อมที่จะเพิ่มแตงโมรสหวานในเมนูของคุณหรือยัง มาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร
ประโยชน์ของแตงโมรสหวานต่อผิว แตงโมรสหวานเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผิว เพราะมันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ส่งเสริมการสร้างเซลล์ใหม่ และต้านความชราขั้นแรก มาพูดถึงความชุ่มชื้นกันด้วยน้ำถึง 90% แตงโมรสหวานช่วยให้ผิวคุณอิ่มน้ำ ลดปัญหาผิวแห้งแตก โดยเฉพาะในวันที่แดดร้อนของประเทศไทย คุณเคยสังเกตไหมว่าผิวคุณร้องขอความช่วยเหลือ เมื่ออยู่ในห้องแอร์นานเกินไปหรือเจอมลพิษ แตงโมรสหวานคือวิธีแก้ปัญหาแบบธรรมชาติที่เติมน้ำให้ผิวจากภายใน
ต่อมาวิตามินเอและซีในแตงโมรสหวานคือคู่หูที่สมบูรณ์แบบในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน โปรตีนที่ทำให้ผิวเต่งตึงและยืดหยุ่น คอลลาเจนเปรียบเสมือนโครงเหล็กของผิว ช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ วิตามินซียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ปกป้องผิวจากรังสี UV และมลพิษ ลดริ้วรอยและจุดด่างดำ คุณอยากมีผิวเนียนนุ่มเหมือนผิวเด็กหรือไม่ ลองกินแตงโมรสหวานต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ แล้วดูความเปลี่ยนแปลง
นอกจากนี้กรดโฟลิกในแตงโมรสหวานช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ซ่อมแซมความเสียหายเล็กๆ น้อยๆ เช่น รอยสิวหรือแผลเป็นเล็กๆ ถ้าคุณกังวลเรื่องผิวไม่สม่ำเสมอ แตงโมรสหวานช่วยปรับโครงสร้างผิว ให้ผิวดูเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ และอย่าลืมว่าแตงโมรสหวานมีคุณสมบัติต้านแบคทีเรีย ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับคนที่มีสิวหรือผิวแพ้ง่าย คุณเคยลองใช้แตงโมรสหวานทำมาส์กหน้าหรือยัง แค่ปั่นเนื้อแตงให้ละเอียด ทาลงบนหน้า 15 นาที คุณจะรู้สึกได้ถึงผิวที่นุ่มขึ้นทันที ประโยชน์ของแตงโมรสหวานต่อเส้นผม ตอนนี้มาพูดถึงเส้นผมกันบ้าง ต่อส่วนสำคัญไม่แพ้กันในเส้นทางการดูแลตัวเองแบบธรรมชาติ คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดกับผมแห้งเสีย ชี้ฟู หรือผมร่วง หรือหนังศีรษะที่อ่อนแอทำให้ผมขึ้นช้าไหม แตงโมรสหวานอาจเป็นคำตอบที่คุณตามหา ด้วยอิโนซิทอล สารประกอบในกลุ่มวิตามินบีแตงโมรสหวานช่วยเสริมความแข็งแรงให้รากผม ลดการหลุดร่วง และกระตุ้นให้ผมงอกเร็วขึ้น อิโนซิทอลเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์หนังศีรษะ ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ทำให้รากผมได้รับสารอาหารเพียงพอเพื่อการเติบโต
ยิ่งไปกว่านั้น ปริมาณน้ำสูงในแตงโมรสหวานช่วยให้ผมและหนังศีรษะชุ่มชื้น คุณรู้หรือไม่ว่าผมแห้งมักเปราะและขาดง่ายกว่า เมื่อคุณเพิ่มแตงโมรสหวานในอาหาร ความชุ่มชื้นจากธรรมชาติช่วยให้เส้นผมเงางาม ลดปัญหาผมแตกปลาย วิตามินเอในแตงโมรสหวานยังมีบทบาทสำคัญ ช่วยผลิตไขมันธรรมชาติของหนังศีรษะ ซึ่งทำให้ผมแข็งแรงและนุ่มลื่น ถ้าคุณฝันถึงผมเงางามเหมือนในโฆษณา ลองกินแตงโมรสหวานอย่างสม่ำเสมอ และใช้น้ำแตงโมรสหวานนวดหนังศีรษะ เพียงไม่กี่สัปดาห์ คุณจะเห็นว่าผมร่วงน้อยลงและเงางามขึ้น
ประโยชน์รอบด้านของแตงโมรสหวานต่อสุขภาพ แตงโมรสหวานไม่ได้มีดีแค่การดูแลผิวและผม แต่ยังเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพโดยรวม ลองนึกภาพผลไม้ที่ทั้งอร่อย และช่วยให้คุณแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนั่นคือแตงโมรสหวาน ข้อแรก มาพูดถึงการลดน้ำหนักกัน ด้วยเส้นใยอาหารและน้ำในปริมาณสูง แตงโมรสหวานช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนาน ลดความอยากกินของว่าง แตงโมรสหวาน1ถ้วยมีแคลอรี่เพียง 60 แคลอรี่ แต่ให้ความรู้สึกอิ่มเหมือนมื้อว่าง คุณกำลังหาวิธีควบคุมน้ำหนักโดยไม่ต้องอดอาหารทรมานหรือเปล่า แตงโมรสหวานคือตัวเลือกที่เหมาะสม
ต่อมาแตงโมรสหวานช่วยดูแลระบบย่อยอาหาร เส้นใยในแตงโมรสหวานช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ ป้องกันอาการท้องผูก และปรับปรุงระบบจุลินทรีย์ในลำไส้ คุณเคยรู้สึกไม่สบายตัวเพราะระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดีหรือไม่ แค่เพิ่มแตงโมรสหวานในมื้อเช้าหรือของว่าง คุณจะรู้สึกตัวเบาขึ้น นอกจากนี้โพแทสเซียมในแตงโมรสหวานช่วยควบคุมความดันโลหิต ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เครียดหรือมีความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง และข้อดีอีกอย่างคือ แตงโมรสหวานอุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์ช่วยปกป้องดวงตา ลดความเสี่ยงต้อกระจกและรักษาการมองเห็นให้ดี คุณอยากมีดวงตาที่แจ่มใสและร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังหรือไม่ แตงโมรสหวานคือกุญแจสำคัญ
วิธีใช้แตงโมรสหวานให้ได้ประโยชน์สูงสุด ตอนนี้ คุณรู้แล้วว่าแตงโมรสหวานยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่จะนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำขั้นตอนอย่างละเอียด ตั้งแต่การเลือกแตงโมรสหวานที่ดีไปจนถึงวิธีแปรรูปและใช้งานเพื่อดูแลผิว ผม และสุขภาพ
ขั้นตอนที่ 1 เลือกแตงโมรสหวานที่มีคุณภาพ เมื่อซื้อแตงโมรสหวานให้เลือกผลที่มีลายเขียวชัดเจน ถือแล้วหนักมือ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ขั้วผล ถ้าเปลือกนิ่มเกินไปหรือมีรอยช้ำ อาจเป็นผลที่สุกเกินไปหรือไม่สด ควรซื้อจากตลาดท้องถิ่นหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เชื่อถือได้เพื่อรับประกันความสด เคล็ดลับเล็กๆ ลองเคาะเปลือกเบาๆ ถ้าได้ยินเสียงทุ้มแสดงว่าผลนั้นสุกกำลังดี
ขั้นตอนที่ 2 แปรรูปแตงโมรสหวาน กินสด ปอกเปลือก เอาเมล็ดออก หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ คุณสามารถกินแตงโมรสหวานเป็นของหวานหรือใส่ในมื้อเช้าพร้อมโยเกิร์ต ปริมาณประมาณ 200 กรัมต่อวันเหมาะสมที่สุด ทำสมูทตี้ ปั่นแตงโมรสหวานกับนมสดไม่หวานหรือน้ำมะพร้าว ใส่น้ำแข็งสัก 2-3 ก้อนถ้าอยากได้สมูทตี้เย็นฉ่ำ วิธีนี้ช่วยเติมน้ำให้ร่างกายในหน้าร้อน มากบำรุงผิว ปั่นเนื้อแตงโมรสหวาน 100 กรัมให้ละเอียด ผสมกับน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ทาลงบนหน้า 15-20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น มากนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ทำให้ผิวสว่าง และลดสิว น้ำแตงสำหรับผม คั้นน้ำแตงโมรสหวาน ใช้สำลีชุบน้ำทาลงบนหนังศีรษะ นวดเบาๆ 10 นาที แล้วล้างออก ทำสัปดาห์ละ 2 ครั้งเพื่อผมแข็งแรง
ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบผลลัพธ์ หลังจากใช้แตงโมรสหวานต่อเนื่อง 2-4 สัปดาห์ ให้สังเกตผิว ผม และสุขภาพของคุณ ผิวเนียนนุ่มขึ้นหรือไม่ ผมร่วงน้อยลงหรือเปล่า ร่างกายรู้สึกเบาและมีพลังมากขึ้นหรือไม่ ถ้าได้ผลดีให้ทำต่อไป ถ้ายังไม่เห็นผล ลองเพิ่มปริมาณหรือผสมกับอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆ เช่น อะโวคาโดหรือกล้วย ข้อควรระวัง หากคุณมีผิวแพ้ง่าย ให้ทดลองมาสก์แตงโมรสหวานบนผิวส่วนเล็กๆ ก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ระคายเคือง คนที่แพ้แตงควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เราก็ได้สำรวจแตงโมรสหวานกันไปแล้ว ผลไม้ที่ดูเหมือนธรรมดา แต่เต็มไปด้วยพลังอันน่าทึ่ง มาทบทวนกันหน่อยว่า แตงโมรสหวานให้อะไรบ้าง ผิวเนียนนุ่ม อิ่มน้ำจากการช่วยสร้างคอลลาเจน ผมเงางาม ร่วงน้อยลงด้วยอิโนซิทอลและวิตามินเอและสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้นด้วยประโยชน์เช่น ลดน้ำหนัก ช่วยย่อยอาหาร ปกป้องดวงตาและควบคุมความดันโลหิต แต่คุณรู้หรือไม่ว่าแตงโมรสหวานทำได้มากกว่านั้น ถ้าคุณใช้มันอย่างชาญฉลาด
นี่คือเคล็ดลับเพิ่มเติม 3 ข้อเพื่อใช้ประโยชน์จากแตงโมรสหวานให้เต็มที่ ผสมแตงโมรสหวานกับซูเปอร์ฟู้ดอื่นๆ ลองผสมแตงโมรสหวานกับกล้วย สตรอเบอรี่ หรืออะโวคาโดในสมูทตี้เพื่อเพิ่มสารอาหาร เช่น กล้วยช่วยเพิ่มโพแทสเซียมและพลังงาน ส่วนสตรอเบอรี่เพิ่มวิตามินซีเพื่อประสิทธิภาพต้านอนุมูลอิสระ สมูทตี้แตงโมรสหวานกับสตรอเบอรี่ในตอนเช้าจะทำให้คุณสดชื่นทั้งวัน คุณเคยลองผสมแตงโมรสหวานกับผลไม้อื่นหรือยัง
ใช้แตงโมรสหวานทำเครื่องสำอางธรรมชาตินอกจากมาส์กหน้า คุณสามารถทำสครับขัดผิวโดยผสมแตงโมรสหวานปั่นละเอียดกับน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะ ขัดผิวเบาๆ เพื่อกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ทำให้ผิวสว่างขึ้น ลองใช้ดูแล้วสัมผัสความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรก เก็บรักษาแตงโมรสหวานให้ถูกวิธีเพื่อรักษาความสด ให้นำแตงโมรสหวานที่หั่นแล้วห่อด้วยฟิล์มพลาสติก เก็บในตู้เย็น ใช้ภายใน 3-4 วัน ถ้าอยากเก็บนานกว่านั้น ปั่นแตงโมรสหวานเป็นน้ำ เทใส่ถาดน้ำแข็งแล้วแช่แข็ง ก้อนน้ำแข็งแตงโมรสหวานนี้สามารถใส่ในสมูทตี้หรือน้ำเปล่าเพื่อเพิ่มรสชาติ คุณมีเคล็ดลับเก็บผลไม้ที่น่าสนใจหรือไม่
แตงโมรสหวานและวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ ลองคิดดูสิ การดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือแพง แตงโมรสหวานคือหลักฐานว่าสิ่งง่ายๆ ในชีวิตเช่นผลไม้สดชื่น สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ เมื่อคุณเพิ่มแตงโมรสหวานในอาหารและกิจวัตรการดูแลตัวเอง คุณไม่เพียงแค่ปรับปรุงรูปลักษณ์ แต่ยังยกระดับคุณภาพชีวิต ผิวที่เปล่งปลั่ง ผมที่แข็งแรง และร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังจะช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้นในงาน ความสัมพันธ์ และทุกช่วงเวลาน้อยๆ ในชีวิตประจำวัน คุณเห็นด้วยไหมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่ได้
มาท้าทายตัวเองกันในสัปดาห์นี้ ตั้งใจกินแตงโมรสหวานอย่างน้อย 3 ครั้ง ไม่ว่าจะกินสด ทำสมูทตี้ หรือใช้ทำมาส์กหน้า จดบันทึกความรู้สึกของคุณ ผิวสว่างขึ้นหรือไม่ ผมนุ่มขึ้นหรือเปล่า ร่างกายรู้สึกเบาขึ้นหรือไม่ แล้วกลับมาแชร์ผลลัพธ์กับเราในช่องคอมเมนต์ เราอยากรู้เรื่องราวของคุณ
คุณเห็นแล้วว่าแตงโมรสหวานไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่เป็นกุญแจสู่ตัวคุณที่ดีที่สุด ถ้าคุณชอบเคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลแบบนี้กดปุ่มไลค์เพื่อสนับสนุนเราด้วยนะ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัวใครจะรู้ บางทีพวกเขากำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองแบบธรรมชาติอยู่ และที่สำคัญ อย่าลืมคอมเมนต์แชร์วิธีที่คุณจะใช้แตงโมรสหวาน หรือเคล็ดลับความงามที่คุณชื่นชอบ ทุกคอมเมนต์ของคุณคือแรงบันดาลใจให้เรานำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่ามากขึ้น
สุดท้าย ถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพ ความงาม และวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ กดสมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกสัปดาห์ เราจะนำไอเดียใหม่ๆ มาเพื่อช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีพลังและเปล่งปลั่งมากขึ้น ร่วมกัน เราจะเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นด้วยแตงโมรสหวานตั้งแต่วันนี้เลย